สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันกับช่องวินวินพระบ้านพระเหมานะครับพระเครื่องราคาถูกๆพระเครื่องราคาแบ่งปันนะครับ วันนี้ก็เจอเจอกันใน อี พี ที่สองสี่ สองสี่สองนะครับสองสี่สองนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็เจอเจอกันนะครับเนาะเช้าวันจันทร์นะครับพี่ๆวันนี้ก็ เหมือนเดิมครับสนใจรายการไหนอย่าลืมทักลืมโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สาม เจ็ด หก สอง ไลน์ ไอ ดี พี โอ เอ็น จี หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ นะครับพี่ๆแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code เพื่อ เพิ่มเพื่อนกันในแอปพลิเคชันได้เลยนะครับพี่ๆนี่ ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ นะครับจะได้ส่งรูปได้เพิ่มเติมได้นะครับเนาะนะครับเพิ่มเพื่อนกันในแอปพลิเคชัน ไลน์ ได้เลยนะครับเนาะโอเค นะครับวันนี้ก็มีของมาแบ่งปันหลากหลายรายการนะครับพี่ๆรายการที่หนึ่งเลยละกันนะครับรายการที่หนึ่งนะครับวันนี้ขออนุญาตเป็นพระปิดตานี้ปุโตะน่าจะเป็นยันดวงเล็กนะครับพี่ๆนี่ ปิดตาปุโตะนะครับยันดวงเล็กองค์นี้สวยนะครับพี่ๆนี่ รายการที่หนึ่งนะครับพระปิดตาหลวงปู่โตะ ยันดวงเล็กนะครับนี่ วันนี้เอาสามร้อยบาทครับพี่ๆรายการที่หนึ่ง พระปิดตาหลวงปู่โตะนะครับเอาสามร้อยบาทครับพี่ๆลองดูนะเผื่อถูกใจยังไงแต่สวยพี่ๆสวยนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับยันดวงเล็กนะครับเอาสามร้อยบาทนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับนี่ ต่อไปรายการที่สองนะครับ รายการที่สองจะเป็นหลวงพ่อเงิน พิมพ์ยิตานะครับพี่ๆองค์นี้เลยนะครับได้ความเก่าดีองค์นี้ นี่ครับได้ความเก่าดีพิมพ์ยิตานะครับ องค์นี้เอาสามร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้เอาสามร้อยบาท พ่อเงินพิมพ์ขี้ตาองค์นี้ฟอร์มสวยนะ องค์นี้ฟอร์มสวยนะครับองค์นี้เอาสามร้อยบาทครับพี่ๆนี่ครับได้ความเก่า ใต้ฐานวันนี้ไปไวนิดนึงนะพี่ๆเอาสามร้อยบาทครับพี่ๆรายการนี้รายการที่สองนะครับเอาสามร้อยบาทเพราะเงิน พิมพ์คิดตานะครับ เอา สามร้อยบาทนะครับต่อไปนะครับรายการที่ สามนะครับ รายการที่สามจะเป็นหลวงพ่อท่านคลิ้งนะครับพี่ๆเหรียญหลวงพ่อท่านคลิ้ง นี่ครับนี่ เอาสามร้อยบาทเช่นเดียวกันครับพี่ปีสองศูนย์ครับสองห้าสองศูนย์ นะครับร่อนวิบูลย์นะครับองค์นี้เอาสามร้อยบาท หลวงพ่อท่านคลิ้งนะครับพี่ องค์นี้เอาสามร้อยบาทนะครับพี่ นี่ครับลองดูนะเผื่อถูกใจยังไงนะครับ เอาสามร้อยบาทร่อนวิบูลย์นะครับหลวงพ่อท่านคลิ้งนะครับ รายการต่อไป รายการที่ สี่นะครับรายการที่สี่จะเป็น พระปิดตาท้ายย่านนะครับนี่ เอาสองร้อยบาทครับพี่ๆรายการที่สี่มาพร้อมเลี่ยมกันน้ำตลับหนึ่งใบนะครับพี่ๆปิดตาท้ายย่านนะครับ เอาสองร้อยบาทครับตรงนี้ นี่ครับ เลี่ยมกันน้ำพร้อมตลับหนึ่งใบองค์นี้สวยงามมากๆครับ เอาสองร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้รายการที่สี่ นี่ครับได้ความเก่าดีองค์นี้ เอาสองร้อยบาทนะครับเฉพาะตลับนี้ก็คุ้มแล้วผมว่า ต่อไปรายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้า รายการที่ห้าจะเป็น พระสมเด็จองค์นี้ครับพี่ๆนี่ครับ เอาสองร้อยบาทครับพี่ๆรายการที่ห้า น่าจะเป็นวัดระฆังนะครับพี่ๆนี่ครับ ได้ความเก่าดิองค์นี้ เอาสองร้อยบาทพอพี่ๆรายการที่ห้านะครับ น่าจะเป็นวัดระฆังนะครับพี่ๆนี่ สวยนะครับฟอร์มสวยเลย นี่ครับ เอาสองร้อยบาทครับพี่ๆต่อไป รายการที่หกนะครับรายการที่หก รายการที่หกจะเป็นเอ่อ หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับพี่ๆเพชรบูรณ์ เอาสามร้อยบาทครับองค์นี้ นี่ครับ หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับนี่เพชรบูรณ์รายการที่หก นะครับองค์นี้เอาสามร้อยบาทสนใจยังไงยังขอชมรูปเพิ่มเติมได้นะครับพี่ๆนี่ครับเป็นหัวไม่ขีดนะ แต่ได้ความเก่าดิตรงนี้ต้องบอกว่าได้ความเก่าดิ นะครับเอาสามร้อยบาทครับรายการที่หก หลวงพ่อทบชนแดนนะครับเพชรบูรณ์ รายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดจะเป็นเอ่อ ปู่ทวดว่านอันนี้จะเป็นพิมพ์พระรอดครับพี่ๆองค์นี้จะเป็นพิมพ์พระรอดเอาสามร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้เลี่ยมโบราณเลี่ยมเก่ามาเลยนะพี่ๆนี่ เป็นพิมพ์พระรอดนะครับนี่ตรงนี้ไม่ค่อยเจอนะ ส่วนใหญ่จะพิมพ์ใหญ่พิมพ์ชะลูดนะครับแต่ตรงนี้เป็นพิมพ์พระรอด นี่ฟอร์มสวยนะข้างในจะเป็นติดติดเหงื่อติดน้ำนิดหนึ่งนะพี่ๆติดเหงื่อติดน้ำนิดหนึ่งสวยเอาสามร้อยบาทครับ นี่ครับพิมพ์พระรอด นะครับองค์ปู่ทวดว่านนะครับรายการที่เจ็ด ต่อไปรายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดจะเป็นเอ่อหลวงพ่อตาบมะขามเรียงนะครับพี่ เอาสามร้อยบาทครับมีมีมีร่อนตรงนี้นิดนึงผมเอาเอาสองร้อยบาทพอพี่ลืมดูไปเอาสองร้อยบาทพอนะครับ พ่อตาบมะขามเรียงนะครับ มีร่อนนิดนึงนะครับพี่ เอาสองร้อยบาทพอครับพี่พี่พ่อตาบวัดมะขามเรียง นะครับ เอาสองร้อยบาทพี่พี่ ลองดูนะ เผื่อถูกใจยังไงนะครับพี่เอาสองร้อยบาทพ่อตาบนะครับ รายการที่ แปดนะครับพ่อตาบมะขามเรียง ต่อไปรายการที่เก้านะครับ รายการที่เก้า รายการที่เก้าจะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับพี่ รายการที่เก้า รายการที่เก้าจะเป็นปู่ทวดเตารีดนะครับพี่นี่องค์นี้ ไข่ขึ้นเพียบเลยพี่เอา นี่ครับ ได้ความเก่าเอาสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่พี่ ไข่ขึ้นเพียบเลยนะครับองค์นี้สวยเตารีดปีศูนย์ห้า เอ เอาสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่พี่องค์นี้ เอาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ครับ ศูนย์ห้า เอ ครับพี่พี่องค์นี้เอาสามร้อยห้าสิบบาท รายการที่เก้านะครับ อืมได้ความเก่าดีองค์นี้ รายการที่เก้าเอาสามร้อยห้าสิบบาท รายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบจะเป็นองค์นี้แล้วกันนะครับพี่ รายการที่สิบจะเป็นพ่อเดิมหนองหลวงนะครับ ออกบอลออกสีบอลเงินนะครับพี่นี่ ออกเป็นพายเงินนะ หนองหลวงรายการที่สิบนะครับ มีตรงนี้ตรงนี้นิดนึงนะครับพี่นี่ นี่ครับรายการที่สิบ เอาสามร้อยบาทครับพี่พี่ ตรงนี้เอาสามร้อยบาท นี่ครับได้ความเก่าดี ตรงนี้เอาสามร้อยบาทครับรายการที่สิบ หลวงพ่อเดิมนะครับหนองหลวง ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบเอ็ดจะเป็นอันนี้นะครับพี่ สิบเอ็ดจะเป็นสมเด็จวัดเกศชโยครับพี่ อันนี้ไม่แน่ใจพิมพ์นะเขาเรียกอะไรแต่แต่สวยนะครับพี่ สมเด็จวัดเกศชโย องค์นี้เอาสองร้อยห้าสิบบาทครับ องค์นี้เอาสองร้อยห้าสิบบาท สมเด็จวัดเกศนะครับพี่ เอาสองร้อยห้าสิบบาทพี่ๆนะครับลองดูนะ สวยนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ เอาสองร้อยห้าสิบบาทวัดเกต รายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสองจะเป็นอันนี้ สิบสองจะเป็นเขี้ยวเสือนะครับเสือหันหลังนะครับพี่นี่ นี่ครับสวยนะ ได้ความสวยเก่าดีแบบนี้ เป็นเสือโบราณแล้วกันแปลกๆเป็นเขี้ยวแน่นอนพี่ดูลายนะ ลายตรงหูตรงข้างๆนะครับนี่ นี่ครับ ได้ความเก่าดีตรงนี้ เอาสี่ร้อยห้าสิบบาทพอพี่ๆนี่ครับใต้ฐานมีรูนะ แต่เป็นเขี้ยวโบราณผมไม่แน่ใจหลวงพ่อจะเป็น เสือแบบหันด้านแบบนี้นี่ครับได้บ้านๆมาเลย นะครับเอาสี่ร้อยห้าสิบบาทเสือ สิบสองนี่แย่งกันแน่นอนผมบอกเลยราคานี้ เบาบาง รายการต่อไปรายการที่สิบสามนะครับ รายการที่สิบสาม รายการที่ <coughs> รายการที่สิบสามจะเป็นหลวงพ่ออินนะครับนี่ หลวงพ่ออินวัดโบสถ์เอาสี่ร้อยบาทครับนี่ กระไหล่ทองเดิมๆเลยพี่ต้องบอกว่าสวยมากครับ พ่ออินนะครับวัดโบสถ์กระไหล่ทองสวยมากครับองค์นี้ นี่ครับ เอา ผมเปิดไว้เอาสี่ร้อยบาทครับพี่พี่พ่ออินวัดโบสถ์สิบสามนะ รายการต่อไปรายการที่สิบสี่นะครับ สิบสี่ ขออนุญาต สิบสี่ สิบสี่จะจะเป็นเหรียญพระพุทธบาทวัดเขาบางทรายนะครับพี่พี่นี่ เอาสามร้อยบาทครับ สิบสี่เหรียญพระพุทธบาทนะครับ วัดเขาบางทรายนะครับองค์นี้เอาสามร้อยบาทครับ สิบสี่นี่ครับพี่พี่ เป็นพระพุทธบาทนะครับวัดเขาบางทรายเอาสามร้อยบาทพอนะครับ สิบห้านะครับ รายการที่สิบห้า สิบห้าจะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับพี่ สิบห้าจะเป็นเหรียญจอบเล็กพ่อเงินบางคานนะครับพี่ นี่ครับองค์นี้เอาสี่ร้อยบาทครับพี่พี่ เหรียญจอบเล็กพ่อเงินบางคานองค์นี้ฟอร์มสวย เนื้อเก่าดีจังเลยพี่พี่นะครับ สิบห้านะครับเป็นเหรียญจอบเล็กพ่อเงินบางคานนะครับพี่พี่ นี่ครับองค์นี้ฟอร์มสวยมาก เอา สี่ร้อยบาทครับพี่พี่องค์นี้ขอสี่ร้อยบาท พี่พี่ท่านใดสนใจนะลองดูนะครับพี่พี่เอาสี่ร้อยบาท นี่ครับ จอบเล็กนะครับพี่พี่ร่องหูลึกนะครับ น่าจะเป็นแข้งติดนะผมไม่แน่ใจพี่พี่ นี่ครับเอาสี่ร้อยบาทครับสิบห้า สิบหกนะครับ สิบหก สิบหกจะเป็นเหรียญนี้เลยพี่พี่ วันนั้นได้มาไม่ทันเหรียญหนึ่งนะครับ นี่ครับ พระพระครูสิงห์ใช่ไหมผมไม่แน่ใจ นี่ครับ แต่สวยนะพี่พี่ พระครูสิงห์เอาสามร้อยบาทครับพี่พี่สิบหกนะครับ พระครูสิงห์นะครับเอาสามร้อยบาทครับองค์นี้แต่สวยนะครับพี่พี่นี่ นี่ครับเอาสามร้อยบาทพอสิบหก สิบเจ็ดนะครับ สิบเจ็ดจะเป็นเอ่อ หลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์นิยม เอ พี่พี่องค์นี้สวยงามมากๆครับ พ่อเงินพิมพ์นิยมเนื้อเหลืองนะครับเหลืองอมเขียว นี่ครับเอาสามร้อยห้าสิบบาทครับ สิบเจ็ดนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้เอาสามร้อยห้าสิบบาท นี่ครับแต่ได้ความเก่าดีองค์นี้สวยนะครับ เอาสามร้อยห้าสิบบาท สิบเจ็ดนะครับพ่อเงินนะครับพี่พี่ สิบแปด สิบแปดจะเป็นปู่ทวดว่านนะครับพี่ๆสวยงามมากๆครับองค์นี้เอาสามร้อยห้าสิบบาทพี่ๆปู่ทวดว่านองค์นี้เอาสามร้อยห้าสิบบาทสวยงามครับองค์นี้ นี่ครับเอาสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่ๆปู่ทวดนะครับปู่ทวดว่านนะครับ องค์นี้เอาสามร้อยห้าสิบนะครับ นี่ครับพี่ๆปู่ทวดว่านรายการที่สิบแปดนะครับรายการที่สิบเก้านะครับ รายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้าจะเป็นตรงนี้แล้วนะครับพี่ สิบเก้า สิบเก้าจะเป็นเหรียญหลักสี่นะครับปูขาวนะแต่ออกเป็นคล้ายๆเป็นเงินเลยพี่ๆไม่แน่ใจนะ เอาอันนี้ผมเปิดไปห้าร้อยบาทแล้วกันอันนี้พระฝากมาพี่ๆนะครับ ภูขาววัดหลักสี่นะครับแต่ออกเป็นเนื้อเงินเงินเลยนะ เนี่ยครับพี่ๆ จะสวยมากครับเอาห้าร้อยบาทพอพี่ๆนะครับลองดูนะ สิบเก้านะครับปูขาว หลักสี่นะครับพี่ๆเอาห้าร้อยบาท นะครับ สิบเก้า ยี่สิบนะครับ ยี่สิบจะเป็นอันนี้แล้วกันนะพี่ ยี่สิบ ยี่สิบจะเป็นเหรียญนี้ครับพี่อันนี้ผมไม่แน่ใจเลยนะเพราะอะไรนะ จะได้ความเก่าเดี๋ยวนี้นะครับ ยี่สิบเป็นพระพุทธแบบนี้พี่พี่ เหรียญนี้เอาสามร้อยห้าสิบบาทพี่พี่องค์นี้เอาสามร้อยห้าสิบบาท ยี่สิบนะครับเป็นพระพุทธนะครับแบบนี้ เหรียญพระพุทธนะครับ เอาสามร้อยห้าสิบบาท นี่ครับพี่พี่ ยี่สิบนะครับเป็นเหรียญพระพุทธ ไม่แน่ใจหลวงพ่ออะไรนะ นี่ครับ เอาสามร้อยห้าสิบบาท ยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดจะเป็นองค์นี้แล้วกันนะครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดจะเป็นเต่าพ่อเงินนะครับเอาสามร้อยบาทครับพี่พี่ ยี่สิบเอ็ดจะเป็นเต่าพ่อเงินองค์นี้เอาสามร้อยบาทครับ นี่ครับ ได้ความเก่าดีองค์นี้ เป็นเต่าพ่อเงินนะครับยี่สิบเอ็ด เอาสามร้อยบาทครับองค์นี้ นี่ นี่ครับ ยี่สิบเอ็ดเป็นเต่าพ่อเงินนะครับ ยี่สิบสองนะครับ ยี่สิบสองจะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้ฟอร์มสวยมากพี่ ยี่สิบสอง จะเป็นพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่ครับพี่ๆองค์นี้เนื้อเก่าๆดีออกทองเหลืองอมเขียวนิดๆนะครับพี่ๆนี่ ใบหน้าใบตาคมสวยนะครับพี่ๆเป็นพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับนี่ พ่อเงินนะครับองค์นี้ผมเปิดไว้หกร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้ เปิดไว้หกร้อยบาทนะครับลองดูนะพี่ๆ เพื่อสนใจถูกใจยังไงก็ ทักโทรคุยได้นะครับพี่ๆนี่ครับ เอาเปิดไว้หกร้อยบาทพี่ๆนะครับเพราะเงินพิมพ์นิยมนะตรงนี้ฟอร์มสวยมากพี่ๆนี่ครับ องค์นี้เอาหกร้อยบาทครับพิมพ์นิยม ต่อไป รายการที่ยี่สิบสามนะครับรายการที่ยี่สิบสามจะเป็นองค์นี้แล้วกันนะครับพี่ รายการที่ยี่สิบสาม รายการที่ยี่สิบสามจะเป็นพระปิดตา องค์นี้น่าจะเป็นทางสายปูแก้วไม่แน่ใจพี่ๆแต่สวยนะครับพี่ๆรักแห้งๆเก่าๆเลยองค์นี้พระปิดตา ฟอร์มสวยมากครับองค์นี้ นี่ครับพี่ๆเอา อันนี้อาจจะหลุดร่อนนิดนึงนะพี่ รักอาจจะหลุดร่อนนิดนึงองค์นี้เอาห้าร้อยบาทครับพี่ๆนี่ครับแต่สวยนะครับฟอร์มสวย เอาห้าร้อยบาทนะครับ พระปิดตาฟอร์มสวยนะองค์นี้ นะครับได้สัดส่วนดี องค์นี้เอาห้าร้อยบาทครับพี่ๆนะครับปิดตายี่สิบสาม ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ รายการที่ยี่สิบสี่ รายการที่ยี่สิบสี่เป็นอันนี้แล้วกันนะครับพี่ ยี่สิบสี่จะเป็นปู่ทวดนะครับองค์นี้จะเป็น หลังหนังสือนะครับพี่ๆอันนี้ก็ไหลทองกรรมการนะครับพี่ๆบล็อกวงเดือนใหญ่นะครับมีวงเดือนวิ่งด้านล่างนะครับ เอาสี่ร้อยห้าสิบบาทพี่ๆปู่ทวดกระไหลทองกรรมการเอาสี่ร้อยห้าสิบบาท บล็อกวงเดือนใหญ่นะครับจะมีวงเดือนวิ่งอยู่ด้านล่างนะครับพี่ๆจะมีวงเดือนวิ่งอยู่ด้านล่างนะครับ นี่ครับพี่ๆตรงนี้นะ นี่ครับบล็อกวงเดือนใหญ่นะครับพี่ๆ เม็ดในตาสวยมากครับองค์นี้เอาสี่ร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่ยี่สิบสี่ นะครับต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะครับรายการที่ ยี่สิบห้า รายการที่ยี่สิบห้าจะเป็น เหรียญรูปไข่นะครับฉลองอายุเก้าสิบปีหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ องค์นี้เอาเจ็ดร้อยบาทครับพี่ๆเหรียญรูปไข่นะครับเป็น หลวงพ่อพรหมนะครับวัดช่องแคนะครับพี่ๆฉลองอายุเก้าสิบปีนะครับพี่ๆองค์นี้ เหรียญผิวไฟนะครับเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับพี่ๆนี่ เอาเจ็ดร้อยบาทพี่ๆนะครับลองดูนะ เผื่อชอบเท่าไหร่นะครับลองดูนะครับ ถ้าสวยเหรียญสวยเหรียญคมเลยนะครับ นี่ครับแต่อาจจะ ด้วยความที่กรอบเก่านะก็เลยไม่ค่อย เนี่ยครับ สวยนะครับยี่สิบห้านะครับพ่อพรหมนะครับ ยี่สิบหกนะครับ รายการที่ยี่สิบหกจะเป็นอันนี้แล้วกันนะ ยี่สิบหก ยี่สิบหกจะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆนี่ครับ พระสมเด็จ ตลับบุญนาคหนึ่งใบนะครับพี่ๆนี่ พระสมเด็จตลับบุญนาคหนึ่งใบนะครับนี่ แต่สวยนะแต่ผมดูแล้วนะครับพี่ บางท่านก็เอาแต่พระไปนะครับถ้าพระเอา ทั้งตลับทั้งพระผมเอาหกร้อยบาทแต่ถ้าเอาแค่ แค่พระไปเอาสี่ร้อยบาทพี่ๆนะครับลองดูนะ แยกพระไปเอาสี่ร้อยบาทเดี๋ยวผมแกะพระให้ชมไปเปื่อยนะพี่ๆเผื่อบางท่านนะครับไม่เอาตลับก็ก็ได้นะครับพี่ๆนี่ นี่ครับ องค์นี้เอา ถ้าพระไปเปื่อยเอาสี่ร้อยบาทครับพี่ๆแต่พระฟอร์มสวยนะอันนี้ขายเกินนะ นี่ครับวัดระฆังนะครับพี่ๆสวยงามมากๆครับ เอาสี่ร้อยบาทถ้าเอาตลับได้เอาหกร้อยบาท สนใจยังไงก็อย่าลืมทักลืมโทรมาได้นะครับพี่ แต่ฟอร์มสวยครับพี่ๆต้องดูว่าพอใส่ตลับแล้วสวยงามมากๆครับ นี่ครับ รายการต่อไป รายการที่ยี่สิบ ยี่สิบเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมดูกัน จำไม่ได้ละนะครับยี่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ด รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับจะเป็นสิงห์สามขวัญพ่อเดิมนะครับพี่ๆสิงห์สามขวัญพ่อเดิมนะครับนี่ นี่ครับองค์นี้สวย เอา สองพันห้าร้อย บาทครับพี่ๆองค์นี้ เป็นสายพ่อเดิมนะครับสามขวัญ แกะซิลแกะมือโบราณนะเอา สองพันห้าร้อย บาทพี่ๆนะครับ ลองดูนะสนใจยังไงก็อย่าลืมทักลืมโทรกันมาได้นะครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ เป็นสิงห์นะครับ สามขวัญนะครับพี่ๆนี่พระฝากมาแต่สวยพี่ๆสวยนะครับ สามพันห้าร้อย บาทสิงห์สามขวัญพ่อเดิมนะครับ รายการที่ยี่สิบแปดนะครับ รายการที่ยี่สิบแปด จะเป็นอันนี้แล้วกันนะพี่รายการที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดจะเป็นเหรียญหลวงปู่กันนะครับพี่ๆนี่หลวงปู่กันจะออกออกเป็นเนื้อเงินเงินเลยนะ นะครับองค์นี้ออกเป็นเนื้อเงินเงินเลยปู่กันนะครับวัดพญา ห่วงเดิมน่าจะหักไปพี่เนี่ยเขาน่าจะนั่น ห่วงใหม่นะครับขอบมนๆนะพี่ๆอันนี้จะเป็นขอเบ็ดนะครับ วันนี้เปิดไว้เจ็ดร้อยบาทครับพี่ๆปู่กันนะครับ อันนี้เปิดไว้เจ็ดร้อยบาทครับพี่ๆปลูกกลาง เดี๋ยวนั่นให้ชมนะพี่ๆนี่ครับออกเป็นเงินเงินเลยนะ นี่ครับ ห่วงเดิมน่าจะหักไปพี่ๆนะครับ นี่ตรงนี้เอาเจ็ดร้อยบาทครับปลูกกันเป็นขอเบ็ดนะครับ วัดพญาตนะครับนี่นี่ตรงนี้เอาเจ็ดร้อยบาทพี่ๆนะครับ ลองดูนะเผื่อถูกใจชมรูปเพิ่มเติมได้นะครับพี่ๆรายการที่ยี่สิบเก้านะครับต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้า วันนี้ไม่ได้ได้ได้มานานนะพี่ๆอันนี้จะเป็นเสือใหญ่ น่าจะเป็นตอเลยพี่นี่สวยนะครับพี่ๆเสือใหญ่ นี่ครับ ตัวใหญ่มากครับ เสือนะครับ นี่ครับพี่ๆ โห เสือใหญ่เอาตัวนี้นะครับพี่ๆเอา เสือเอาเจ็ดร้อยบาทพี่ๆอันนี้เอาเจ็ดร้อยบาทลองดูนะเผื่อชอบเท่าไหร่ รายการที่ยี่สิบเก้านะครับเอาเจ็ดร้อยบาทเสือแต่โหยาวมากพี่ๆต้องบอกว่ายาวเลย นะครับ น่าจะเป็นเขี้ยวโบราณเขี้ยวเก่าพี่ๆนะครับโอ้โหแต่ใหญ่มากนะพี่ๆลองดูนะ นะครับเสือ เอาเจ็ดร้อยบาทยี่สิบเก้านะครับ สามสิบนะครับ สามสิบจะเป็นเอ่อ ผาพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาองค์นี้เลยพี่ๆองค์นี้ฟอร์มสวยมาก นี่ครับพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาองค์นี้ องค์นี้น่าจะเป็นสามชายพี่ๆสามชาย นี่ครับตลับหนึ่งใบพี่ๆตลับหนึ่งใบ ขี้ตาสามชายองค์นี้เอา เอาแปดร้อยบาทนะครับพี่เอาแปดร้อยบาท นี่ครับตลับด้วยนะ ไม่เอาตลับเอาพระอย่างเดียวเอาหกร้อยบาทครับพี่ๆแต่สวยแต่ผมไม่ แกะไม่ได้นะครับพี่นะขออภัย โอ้ได้ได้ได้พอได้ นะครับ นี่ครับพิมพ์ขี้ตานะลองดูนะครับพี่ๆนี่ แต่ฟอร์มสวยมากครับต้องบอกฟอร์มสวยมาก นี่ครับองค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตา สามชายนะครับพี่ๆลองดู เนื้อเก่าครับต้องบอกว่าเนื้อเก่ามาก นี่ครับ มีตะเข็บข้างนะครับ นี่สวยงามมากๆครับองค์นี้พิมพ์ขี้ตาครับ สามชายนะครับพี่ๆได้มาอย่างนี้เลยพี่ใส่ตลับไปอย่างนี้เลย นะครับลองดูนะเผื่อชอบเท่าไหร่ก็ทักโทรได้นะครับพี่ๆสามสิบนะครับสามสิบเอ็ดนะครับพี่ๆสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดจะเป็นอันนี้แล้วกันนะพี่ สามสิบเอ็ดจะเป็นตะกรุดนะครับพี่ๆตะกรุดอันนี้น่าจะเป็นทางสายปูเอี่ยม เพราะดูลักดูเชือกนะครับ เก่ามากพี่ๆประมาณสี่นิ้วห้านิ้วนะครับ นี่ครับน่าจะใส่ปอกเคยใส่ปอกน่าจะ นั่นอยู่อะพี่ๆนะครับองค์นี้เอาเจ็ดร้อยบาทครับดอกนี้นะพี่ๆตะกรุดเก่า น่าจะเป็นทางสายปูเอี่ยมนะครับ เอาเจ็ดร้อยบาทพี่ๆนะครับองค์นี้สามสิบเอ็ดนะครับ เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ สามสิบเอ็ด สามสิบสองนะครับ สามสิบสองจะเป็นองค์นี้แล้วกันนะครับ สามสิบสองจะเป็นนางกวักนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเป็นงาผมไม่แน่ใจนะพี่ๆนี่ครับ น่าจะเป็นงานางกวักเพราะเดิมนะครับ น่าจะเป็นงาพี่ๆนะครับนี่ ดูลายนะ นี่ครับพี่ๆน่าจะเป็นงาเก่าผมเปิดไว้ เอา หนึ่งพันสองร้อย บาทพี่ๆองค์นี้ เอา หนึ่งพันสองร้อย บาทน่าจะเป็นทางสายพ่อเดิมพี่ๆนี่ครับลองดูนะเป็นงานะพี่ๆเอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนางกวักพ่อเดิม สามสิบสองนะครับ ต่อไปสามสิบสามนะครับพี่ๆสามสิบสามจะเป็นองค์นี้เลยนะครับ สามสิบสามจะเป็นปู่เอี่ยมนะครับพี่ๆปู่เอี่ยมตุ๊กตานะครับพี่ๆหลักแห้งๆเลยพี่ๆนี่ครับ ลักระเบิดลักแห้งเยอะนะครับพี่ๆนี่ นี่ครับ ถ้าเก็บข้างสวยนะครับหลักระเบิดดีองค์นี้เอาเก้าร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้เอาเก้าร้อยบาท ลองดูนะพี่ๆเผื่อถูกใจเท่าไหร่นะครับ นี่ครับเดี๋ยวส่องลักให้ชมพี่ๆนี่ครับ เอาเก้าร้อยบาทพี่ๆตุ๊กตาปู่เอี่ยมนะครับพี่ๆสวยงามมากๆขอชมรูปเพิ่มเติมได้นะครับยังไงเผื่อถูกใจยังไงนะครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ก่อน นะครับเนาะขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีครับ